ตอนแรกเนี่ยช่วงแรกผมเห็นหลายคนอ่ะเขาปิดชื่อ username ไงผมก็เลยกลัวว่าเป็นของปลอมอาจจะเมคขึ้นมาอาจจะตัดต่อรูปแล้วก็ใส่เข้าไปก็ได้ ผมก็เลยไปค้นเองในเวยปัวเลื่อนไปจนถึงวันที่นั้นวันที่หนึ่งเดือนสิงหาคมปีสองพันสิบห้าสวัสดีท่านผู้ใจรู้ทุกท่านพวกผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของคิมแซรนกับคิมซูฮยอนหลายๆคนเนี่ยตามข่าวมาหลายวันมากจะเอาผิดฝ่ายชายให้ได้เพราะมองว่ามันมีจุดพิรุธซึ่งก็พิรุธเยอะจริงๆฝ่ายชายก็โป๊ะเยอะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นรวมถึงต้นสังกัดฝ่ายชายก็เช่นกันส่วนฝ่ายหญิงตอนนี้คือเป็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเขาเลือกสังเวยชีวิตตัวเองเมื่อเดือนที่แล้วสูญเสียไปแล้วภายหลังก็มีประเด็นตามมาในเดือนนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นแหละทีนี้ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเนี่ยในอดีตเคยสังกัดในสังกัดเดียวกันก็คือ Gold Medalist ตอนนี้ฝ่ายชายก็สังกัดที่นี่อยู่แล้วที่นี่ก็มีประเด็นนะคนก็จับโป๊ะกันเยอะเคยสังกัดณตอนนั้นฝ่ายหญิงก็มีงานเยอะเป็นเรียกว่าดาราที่มีชื่อเสียงพอสมควรชีวิตก็ดีฝ่ายชายเนี่ยยิ่งกว่านะฝ่ายชายเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ยถือว่าเป็นนักแสดงที่ได้รับค่าตัวสูงสุดในเกาหลีใต้แล้วต้นสังกัดเขาก็ก่อตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบ เช่นกันนะในปีที่เขาได้รับค่าตัวเยอะเนี่ยต้นสังกัดเขาก็ก่อตั้งขึ้นมาเขาก็อยู่ในสังกัดนี้ทีนี้ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีจนกระทั่งฝ่ายหญิงเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง เดือนประมาณพฤษภาคมอ่ะฝ่ายหญิงเมาแล้วขับแล้วไปชนหม้อแปลงไฟฟ้าจนกระทั่งไฟดับในละแวกนั้นเลยซึ่งณตรงนั้นมันมีหลายประเด็นที่เจ็บปวดกับฝ่ายหญิงมากซึ่งแน่นอนฝ่ายหญิงผิดเต็มๆคนแถวนั้นไม่พอใจมากนะตอนนั้นเพราะพอชนกับหม้อแปลงหม้อแปลงพังเสร็จแถวนั้นไฟดับที่มันเจ็บปวดกว่านั้นที่ทำให้คนเนี่ยโกรธมากโกรธฝ่ายหญิงมากเพราะมันคือช่วงเช้า แปดโมงเช้าคนกำลังเดินทางไปทำงานร้านค้ากำลังเปิดร้านค้าก็ดับตู้พวกบัตรเครดิตเสียบบัตรเนี่ยก็ดับไปหมดนั่นคือความเสียหายที่ฝ่ายหญิงต้องชดใช้กับละแวกซึ่งฝ่ายหญิงก็ทำได้ดีนะฝ่ายหญิงสุดท้ายก็มีการชดใช้ด้วยเงินตัวเองนั่นแหละแล้วภายหลังก็มีการขึ้นศาลเพราะว่าอัยการก็สั่งฟ้องเพราะว่าทำทรัพย์สินละเสียหายแล้วก็เมาแล้วขับผิดกฎหมายจนก็มีการตัดสินศาลตัดสินไปแล้วว่าชดใช้ ห้าแสน บาทมันก็ไม่ได้เยอะยอดรวมเนี่ยโซนที่เขาทำความเสียหายเนี่ยจริงๆไม่ได้เยอะมากแต่ไอ้ที่มันหนักคือหนักจากเจ็ดร้อยล้านวอนหลายๆคนจะเห็นยอดที่ฝ่ายหญิงเนี่ยต้องเป็นหนี้คือเจ็ดร้อยล้านวอนเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเงินก้อนนี้คืออะไรแต่เนี่ยแหละทั้งหมดนี้คือความผิดที่ฝ่ายหญิงเกิดขึ้นนะตอนนั้นเมาแล้วขับแต่ข้อดีคือฝ่ายหญิงเนี่ยเขามีการรับผิดชอบอย่างจริงใจแล้วก็ออกมาแสดงความขอโทษแล้วเขาก็ต้องตกงานตกงานเสร็จนะตอนนั้นเขาก็ต้องไปทำพาร์ทไทม์พอทำพาร์ทไทม์เสร็จคนก็ยังไปย่ำยีเขาไปหาว่าเนี่ยเขาสร้างภาพจริงๆชีวิตดีทั้งที่เขาก็เป็นหนี้มหาศาลนะเจ็ดร้อยล้านวอนแล้วก็ต้องชดใช้ชื่อเสียงก็เสียก็กดดันแต่ในบางมุมชาวเน็ตบางคนก็เข้าใจในมุมนึงแหละว่าเขาก็มองว่าณตอนนั้นคุณชนหม้อแปลงพังแถวนั้นดับใช่คุณชดใช้จริงแต่ตอนนั้นณจุดนั้นเนี่ยคุณเมาทำไมแล้วณตอนนั้นคุณจะหนีนะมีข่าวออกมาว่าตอนนั้นคือเมาแล้วขับแล้วก็พยายามหลบหนีนั่นแหละ ทำให้คนก็อาจจะแบบโกรธแค้นโกรธเคือง แต่ถ้าสุดท้ายภายหลังเขาก็ดูมีความจริงใจในการปรับแก้ก็น่าจะให้อภัยกันได้ ไม่ต้องถึงขั้นขนาดนี้เนี่ย แต่เนี่ยแหละ พอมาถึงวันนี้เขาจากไปแล้วถึงได้เห็นความสำคัญ หลายครั้งจะเป็นแบบนี้นั่นแหละ ทีนี้จุดเริ่มต้นของกระแสครั้งนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย เริ่มมาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งกาโรเซโร ผมจะเรียกย่อๆว่ากาโรเซโร ช่องนี้เนี่ยเขาออกมาเปิดโปง ออกมาเปิดเผยเรื่องนึงเป็นคลิปเสียงของทางญาติของทางป้าฝ่ายหญิงนั่นแหละ ฝ่ายทางคิมหญิงที่ก็เสียชีวิตไปเนี่ยออกมาเปิด ซึ่งช่องนี้เนี่ยช่องกาโรเซโลเนี่ยเดิมทีก็จะแฉนักการเมืองแฉคนดังแฉดารา แบบนี้อยู่แล้ว บางเรื่องก็ผิดบ้าง บางเรื่องก็ถูกบ้างก็ว่ากันไป แต่ครั้งนี้มีโอกาสที่จะเป็นความจริงสูงมาก เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตอนแรกค่ายพูดอย่างนั้น แต่สุดท้ายค่ายต้องกลับคำ กลับคำให้มันตรงกับกาโรเซโลซะงั้น ก็คือกาโรเซโลออกมาแฉจากคลิปเสียงที่โทรคุยกับป้าของฝ่ายหญิง ป้าของคิมแซรนนั่นแหละ ป้าก็แฉว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางคิมแซรนกับคิมซูฮยอน คิมหญิงคิมชายเคยคบหากัน ตั้งแต่ตอนที่คิมหญิงเนี่ยอายุเพียงแค่ สิบห้า ปี เรียกว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะในช่วงปี สองพันสิบห้า เคยคบหากันแล้ว ทีนี้ฝั่งต้นสังกัด Gold Medalist ออกมาแถลงเลย ไม่เป็นความจริง ใครก็ตามที่เอาข่าวนี้ไปปล่อยเนี่ยเดี๋ยวจะดำเนินคดี สุดท้ายไปไปมาๆผ่านมาอีกวันสองวัน ออกมาเปิดเผยว่าอ๋อใช่เป็นความจริง เขามีการคบหากันจริง แต่ที่ไม่เป็นความจริงคือเขาไม่ได้เป็นเด็ก เขาไม่ได้อายุ สิบห้า ตอนที่คบกันเนี่ยอายุ สิบเก้า แล้ว แล้วคบกันเป็นช่วงสั้นๆ แค่หนึ่งปี คบกัน สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นั่นแหละ แล้วก็มีหลักฐานว่าทั้งคู่เนี่ยถ่ายรูปคู่กัน มีการหอมแก้มกัน ซึ่งก็อาจจะเป็นตรงนี้แหละ ไอ้ตรงที่รูปถ่ายนี้ทำให้จำนนด้วยหลักฐานหรือเปล่า บริษัทก็เลยต้องออกมาบอกว่าเป็นความจริง เพราะไม่งั้นจะเสียนะ เหมือนคนโกหก ทั้งที่ก่อนหน้านี้พูดแบบนั้นไปแล้วนะ แต่ก็ต้องรีบกลับคำให้ทัน ก็เหมือนตรงไหนอ้างได้ก็อ้างไปก่อน สุดท้ายมันจำนนก็ค่อยพูด แล้วก็เป็นลักษณะของตัวตายตัวแทนนะ ก็คือเจ้าตัวไม่มาแถลง แต่ใช้บริษัทแถลง สุดท้ายถ้ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเกิดมันมันพลาดหนัก ตัวเองก็มาแถลงได้ แบบมันจนทางอ่ะ ตัวเองก็ค่อยออกมาแถลง แล้วก็อ๋อบริษัทเนี่ยเขาไม่รู้ เขาก็แถลงไปตามหน้าที่เขา ก็แบบนั้นได้ไง แต่เนี่ยแหละ ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นที่เจ้าตัวต้องมาแถลงอะไรแบบนั้น ก็เลยเป็นบริษัทออกมาแถลงออกมา ซึ่งไอ้รูปนี้หลายรูปที่คนปล่อยออกมาเนี่ย ที่เป็นรูปคู่กันเนี่ย บริษัทก็บอกว่าไม่ใช่ ไอ้รูปนี้เนี่ยไม่ใช่ตอนอายุ สิบห้า ไอ้รูปนี้คือตอนอายุ สิบเก้า แล้ว เป็นรูปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แล้ว ทีนี้ปัญหาใหญ่ของผู้ชายเนี่ยก็คือเรื่องของอายุ สิบห้า อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก ไม่ว่าประเทศไหน ส่วนใหญ่ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย เรื่องใหญ่เรื่องของเด็ก ในเกาหลีใต้เนี่ยกำหนดว่าเด็กที่สามารถตัดสินใจเองได้ที่สามารถไปคบหาได้เนี่ยต้องอายุอย่างน้อย สิบหก ปีขึ้นไป แปลว่าถ้าต่ำกว่า สิบหก ปีเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรเขาหรือไม่ว่าผู้ปกครองเขาจะยินยอมก็ตามเนี่ยคุณโดนคดีติดคุกไม่เกิน สิบ ปี อย่างในไทยในไทยก็จะกำหนดที่ สิบห้า ปี จริงๆมันมี สิบห้าถึงสิบแปด แต่ไอ้กำหนดที่มีด้วยความยินยอมจากผู้ปกครองเนี่ยคือ สิบห้า ขึ้นไป ตั้งถ้ามีตั้งแต่ สิบห้า หรือว่าขึ้นไปเนี่ยถ้าผู้ปกครองยินยอมแล้วคุณมีอะไรกันอันนั้นโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าต่ำกว่า สิบห้า ต่อให้ผู้ปกครองยินยอมเนี่ยก็ไม่ได้ ยังไงก็ผิดกฎหมายแต่คือไม่ได้แปลว่าอายุ สิบห้า ขึ้นไปแล้วจะมีอะไรกับใครก็ได้โดยที่ไม่สนอะไรไม่ใช่ต้องผู้ปกครองยินยอมแล้วก็ไม่ใช่การค้าขายอ่ะถ้าเป็นการค้าขายเนี่ยยังไงก็ผิดจะไทยก็ผิดเกาหลีใต้ก็ผิดเช่นกันแต่ก็เนี่ยแหละทำไมถึงต้องอายุ สิบห้า ทำไมฝั่งป้าถึงต้องพยายามเอาหลักฐานตรงนี้มายันว่าตั้งแต่อายุ สิบห้า เพราะจะได้ให้ฝ่ายชายเนี่ยผิดตรงนี้ เพราะว่าดูที่ผ่านมาเพราะว่าเขาอาจจะดูเอกสารย้อนหลังมีพวกบันทึกไดอารี่ของผู้หญิงของคิมหญิงฝ่ายหญิงเนี่ยที่เขาเคยจดไว้ว่าคบกับฝ่ายชายตอนไหน แล้วก็เจอปัญหาอะไรบ้างมีทั้งแชท ที่ป้าเขาโกรธก็คือแชทเนี่ยแหละณตอนนั้นที่เป็นหนี้เสร็จ เป็นหนี้กับต้นสังกัดฝ่ายหญิงเนี่ยทางคิมหญิงทักไปหาผู้ชาย ขอความช่วยเหลือผู้ชายไม่สนใจไม่แยแสทั้งที่เคยเป็นแฟนกันทั้งที่เคยช่วยเหลือกันอยู่ในต้นสังกัดเดียวกัน อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ป้าโกรธมันก็เลยลามมาถึงพยายามจะเอาผิดให้ได้ซึ่งไม่ผิดถ้าเอาผิดให้ได้มันเป็นความจริงก็เอาผิดได้เลยไม่เป็นไรฝ่ายชายก็ต้องรับโทษแต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้าอายุต่ำกว่าสิบห้าปีเนี่ยต่อให้ผู้ปกครองยินยอมคุณก็มีอะไรกันไม่ได้แต่ถ้าสิบห้าถึงสิบแปด อันนี้ต้องให้ผู้ปกครองยินยอมแต่ถ้าสิบแปดขึ้นไปคุณเสรี แต่เพียงแต่สิบห้าถึงสิบแปดที่มีกฎหมายพรากผู้เยาว์หมายถึงว่าพรากพรากจากบิดามารดาพรากจากผู้ปกครองอันนั้นผิดแต่ถ้าอย่างที่บอกเมื่อกี้ผู้ปกครองยินยอมแปลว่าคุณไม่ได้พรากตั้งแต่สิบห้าถึงสิบแปดประมาณนั้นแต่กฎหมายเกาหลีก็คือสิบหก สิบหกขึ้นไปถึงจะให้ผู้ปกครองยินยอมได้ประมาณนั้นแล้วก็มีรูปถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆไอ้จุดที่โป๊ะที่สุดไอ้รูปที่โป๊ะที่สุดคือรูปนี้รูปที่ทั้งสองคนเนี่ยยืนอยู่หน้าลิฟต์กำลังรอลิฟต์รูปนี้มองเผินๆโอเคฝ่ายชายคือใครไม่รู้แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยคือคิมแซรนรูปนี้เนี่ยถูกอัพขึ้นใน ไอ จี ของ เอฟ ซี คิมแซรน ที่มันโป๊ะก็คือเรื่องวันที่อะวันที่ตรงนี้เขียนว่าปี สองพันสิบเจ็ด เดือนมิถุนายน แต่เมื่อกี้เห็นไหมที่บริษัทเขาบอกบอกว่าอ๋อไม่ใช่เขาว่าคบหากันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า คบกันแค่ปีเดียวแต่ทำไมอันนี้มันอัพลงใน ไอ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะถ้ามันอยู่ในคลังภาพปี สองพันสิบเจ็ด คุณยังอ้างได้ว่าอ๋อแก้วันที่หรือเปล่าแต่อันนี้อัพลงใน ไอ จี ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แปลว่ารูปนี้อาจจะถูกอัพโดยฝ่ายหญิงใน ไอ จี ในที่ไหนสักที่แล้วอันนี้เขาก็ดึงมาแปลว่าต้องก่อนปี สองพันสิบเจ็ด หรือช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เดือนมิถุนาตอนนั้นพอดีเป๊ะหรือก่อนหน้านี้ สองพันสิบเจ็ด อันนี้ก็คือมัดคำพูดของบริษัทต้นสังกัดอ้างว่า สองพันสิบเก้า ทีนี้จุดที่เป็นปัญหาก็คือว่าโอเคเขาอาจจะอ้างได้อ้างว่าเนี่ยฝ่ายชายผู้ชายเนี่ยเราก็ไม่เห็นหน้าเขาเห็นแต่หน้าของคิมแซรน แค่นั้น เอฟ ซี คิมแซรนอัพผู้ชายอาจจะเป็นใครก็ได้ ก็เลยโดนชาวเน็ตเอามามัดตัวมัดด้วยชุดที่ใส่ฝ่ายชายเนี่ยเคยใส่ชุดนี้ก็เลยเอามาเทียบนี่ไงชุดนี้มันเป๊ะๆผู้ชายเป็นคนใส่ชุดนี้ชุดนี้จะเป็นของใครจะมีใครที่เป็นคนอื่นที่บังเอิญจะใส่ชุดเหมือนกับผู้ชายในขณะที่อยู่คู่กับคิมแซรนไหม อันนี้ก็คือโป๊ะแล้วโป๊ะมาก แม้ว่าหลักฐานตัวนี้จะไม่สามารถมัดผู้ชายได้ มัดว่าคบหากันตอนอายุ สิบห้า เพราะว่าอันนี้มันปี สองพันสิบเจ็ด ถ้า สองพันสิบเจ็ด แปลว่าฝ่ายหญิงอายุ สิบเจ็ด แล้ว ก็มันมัดไม่ได้อะคืออันนี้อาจจะเป็นรูปปี สองพันสิบห้า ก็ได้ แต่โดนอัพปี สองพันสิบเจ็ด ก็ได้ แต่คือเราต้องอิงตามสิ่งที่มันเสียเปรียบที่สุดก่อน อัพตอนไหนเอาตอนนั้น ไม่สามารถเอาคลาดเคลื่อนได้ เพราะฉะนั้นอ่ะก็ตีไปอายุ สิบเจ็ด ปี แต่อย่างน้อยเป็นการเอาผิดหักล้างคำพูดว่าจริง ๆ แล้วต้นสังกัดเนี่ยพูดมาไม่น่าเชื่อถือ ช่วงแรกก็บอกว่าไม่ได้มีการคบหากันภายหลังออกมายอมรับ แล้วก็บอกว่าอ๋อคบกันปี สองพันสิบเก้า ภายหลังอันนี้หลักฐานออกมาละ สองพันสิบเจ็ด เคยมีรูปนี้ ก็จะต้องดูว่าเขาจะพลิกยังไงอีก แต่แล้วสุดท้ายก็สามารถมัดเรื่องอายุได้ อันนี้เป็นข้อมูลจากเวยปัวจากจีน ทางชาวเน็ตจีนก็พยายามจะขุดเพื่อจะเอาผิดทางคิมชายให้ได้ ก็มีการนำรูปนี้ออกมา ซึ่งรูปนี้ก็จะเห็นชัดว่าเป็นรูปที่ยืนตรงหน้าลิฟต์กันทั้งคู่ และมันโชว์วันที่ฮะ เป็นปี สองพันสิบห้า อันนี้ก็ค่อนข้างชัดแล้วว่าอ๋อเป็นรูปที่ถ่ายมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แปลว่าคุณเนี่ยคบกันตั้งแต่อายุ สิบห้า จริงๆ ก็จะย้อนรอยถ้ารูปนี้เป็นความจริงนะ มันจะย้อนไปว่ารูปนี้เป็นรูปตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ต้องอิงตามอันที่อัพก่อนสุดก่อน อัพที่หลังเนี่ยมาทีหลัง เพราะยังไงเวลามันไม่สามารถย้อนรอยกลับไปอัพแบบแบบเอารูปปี สองพันสิบเจ็ด แล้วไปอัพปี สองพันสิบห้า มันเป็นไปไม่ได้ แต่ไปเอารูปปี สองพันสิบห้า มาอัพปี สองพันสิบเจ็ด มันทำได้ เพราะฉะนั้นอิงตาม สองพันสิบห้า แต่ปัญหาก็คือหลักฐานตัวนี้น่าเชื่อถือแค่ไหน ถ้าหลักฐานตัวนี้เนี่ยเขาสามารถเปิด username ได้ โดยที่เราสามารถเข้าไปค้นหา username แล้วเจอมันได้ อันนี้จบเลย ตอนแรกเนี่ยช่วงแรกผมเห็นหลายคนอ่ะเขาปิดชื่อ username ไง ผมก็เลยกลัวว่าเป็นของปลอมอาจจะ make ขึ้นมาอาจจะตัดต่อรูปแล้วก็ใส่เข้าไปก็ได้ แต่พอดูไปดูมาเออมันก็มีบางอันที่เปิด username ผมก็เลยไปค้นเองในเวยปัวเลื่อนไปจนถึงวันที่นั้น วันที่ หนึ่ง เดือนสิงหาคมปี สองพันสิบห้า สรุปของจริง เขาอัพไว้จริง ๆ มีหลักฐานจริง ๆ ชัดๆ ตามวันที่นี้ อันนี้ผมแคปจากหน้าจอของผมเอง แล้วก็ทั้งมีทำเป็นวิดีโอเลื่อนเป็นวิดีโอเพื่อยืนยันความเป็นจริง แปลว่าอันนี้ของจริงไม่ใช่โกหก แปลว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการ make ขึ้นมา มัดตัวแล้ว สองพันสิบห้า อายุ สิบห้า จริง ๆ อย่าว่าแต่เมื่อกี้ ไอ จี ไอ จี มัน สองพันสิบเจ็ด เวยปัว สองพันสิบห้า ชาวเน็ตจีนที่เป็น เอฟ ซี ของทางฝ่ายหญิงเนี่ย คิมหญิงเนี่ยเขาอัพตั้งแต่ตอนนั้น แปลว่าคิมซูฮยอนเนี่ยงานเข้าแน่นอน งานนี้พรากผู้เยาว์โดนแน่ๆ อายุ สิบห้า